มีสักกี่คน ที่รู้ถึงที่มาของเสรีสื่อเสรีประชาชน วิกฤตการณ์ การริดรอนสิทธิเสรีภาพสื่อ ก่อเกิดการร่วมมือ เพื่อต่อสู้เพื่อเรียกร้องเสรีภาพของคนทำข่าวจึงเกิดขึ้น จากเหตุการณ์ การยกเลิกปรสี่สิบสอง เหตุการณ์ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ด้วยอุดมการณ์เดียวกัน คือต้องการเห็นสื่อมีความเป็นอิสระ และมีความเป็นเอกภาพมากขึ้น จึงก่อเกิดเป็นพลังแห่งสิทธิและเสรีภาพ จากการรวมตัวของสองสมาคม ระหว่างสมาคมนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย กับสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทย ก็เกิดเป็น สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย มีหน้าที่หลักในการผดุงไว้ ซึ่งมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน สร้างจิตสำนึกและจริยธรรมให้แก่สื่อมวลชน ได้ตระหนักและกระตือรือร้นในการทำหน้าที่สื่อมวลชนที่ถูกต้อง กว่าห้าทศวรรษที่เรามุ่งมั่นพัฒนาและสานต่อเจตนารมณ์ในการพิทักษ์และรักษาไว้ซึ่งเสรีภาพการรับรู้ข่าวสารที่เที่ยงตรง ให้แก่สาธารณชนอย่างต่อเนื่อง ด้วยกิจกรรมและการดำเนินงานต่างๆที่มากมาย ไม่ว่าจะเป็น ด้านการส่งเสริมเสรีภาพ ด้านส่งเสริมวิชาชีพวิชาการ ด้านกิจกรรมสมาชิกและการประชาสัมพันธ์ ด้านต่างประเทศ ด้านการบริหารจัดการ นอกจากนี้ยังรวมถึงการปฏิรูปการทำข่าวทั้งโครงสร้างและแนวคิด บนบรรทัดฐานของความจริงและความโปร่งใส ซึ่งเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการทำข่าวของประเทศไทย จากโครงการสื่อสันติภาพโต๊ะข่าวภาคใต้ ศูนย์ข่าวอิสระ ศูนย์ข่าวที่ก่อตั้ง เพื่อเป็นการลดข้อจำกัดในการนำเสนอข่าว ข้อเท็จจริงในสถานการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
สภาพการตอนนั้นการสื่อสารในเรื่องการแก้ไขปัญหาภาคใต้เนี่ยมันยังเป็นไปในเชิงทางเดียวค่อนข้างมากคือว่าบอกเล่าถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นว่าเกิดเหตุอะไรเกิดฆ่าตัดคอเกิดจากนู้นนี้แต่ว่า มันไม่ได้มีมุมที่แตกต่าง เราคิดว่าสมาคมเนี่ยน่าจะเป็นหัวรถจักรที่จะดึงให้ระบบทั้งหมดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปได้นะในที่สุดก็โครงการนี้น่าจะเป็นแบบจำลองของการที่จะนำสื่อมวลชนเนี่ยเปลี่ยนผ่านไปสู่ของการปฏิรูปสื่ออีกแบบหนึ่งเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหา เฉพาะในสามจังหวัดและก็บางส่วนของสงขลาเท่านั้นนะครับแต่มันเป็นปัญหาร่วมของสังคมไทยเป็นปัญหาร่วมของประเทศชาติของเราเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันล้วนจะต้องอาศัยการจัดการข่าวสารแบบใหม่ทั้งสิ้นนะครับผมคิดว่าไอ้ตัวอย่างของศูนย์ข่าวอิสราที่ทำอยู่ในภาคใต้เนี่ยจะเป็นหัวขบวนแรกๆนะฮะที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคต
ศูนย์ข่าวอิสรา มุ่งเน้นการทำข่าวแบบเป็นทีม ไม่แบ่งกลุ่มเชื้อชาติและศาสนา เพื่อเพิ่มศักยภาพในการทำข่าวให้มากยิ่งขึ้น นำมาซึ่งความเป็นจริงที่ถูกเปิดเผย อย่างถูกต้องตรงไปตรงมา อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งของฐานข้อมูลความรู้และความเข้าใจในเรื่องความมั่นคงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงการเป็นต้นแบบการแก้ไขปัญหาเมื่อสังคมตกอยู่ในสงครามข่าวสารด้วย
ความรู้สึกแรกของเราเนี่ยแม้จะเคยลงไปสัมผัสอยู่บ้างแต่ว่าความรุนแรงที่ที่ได้ยินได้ฟังมาเนี่ยรู้สึกเหมือนมันมากพอมีศูนย์ข่าวขึ้นมาเนี่ยเสริมศักยภาพในการทำงานได้มากขึ้นผมว่าตรงนั้นน่ะมันมากกว่าคำว่าศูนย์ข่าวอิสราที่เป็นองค์กรที่เราเห็นอยู่ ผมว่ามันเป็นเรื่องของของวิญญาณด้วยเรื่องปรัชญาเรื่องวิญญาณมารวมกัน ซึ่งมันเป็นคอนเซปต์ที่ดีที่ควรที่จะทำ ต่อไป
ดีดีสำหรับตัวนักข่าวที่ทุกๆคนที่แต่ละฉบับได้ไปรวมตัวกันอยู่ในนามของนักข่าวศูนย์ข่าวอิสราการมีศูนย์ข่าวอิสราเนี่ยมันเสรีของคนทำข่าวจริงๆที่แบบว่าไม่ได้ถูกจำกัดเราอยากจะนำเสนออะไรมันก็ได้นำเสนอได้อย่างเสรีมากกว่า
ถึงวันนี้ วันที่เราจะมาร่วมกันประกาศเจตนารมณ์แห่งสิทธิและเสรีภาพ ที่พวกเราต่างหวงแหนและยึดมั่น เพื่อการก้าวสู่อนาคตของการเป็นสถาบันข่าว สถาบันที่นำเสนอข่าวสารความเป็นจริงที่ถูกต้องโปร่งใส เพื่อให้สาธารณชนได้รับรู้ความเป็นไปที่เที่ยงตรง เพราะเรา สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย จะเป็นเสมือนเสียงสะท้อนแห่งสิทธิและเสรีภาพ ที่คอยตอกย้ำภาพความเป็นจริง ความมืดมิดแก่คนข่าว และสาธารณชนทั่วประเทศ